เออลมพัดบรรยากาศดีเนี่ยบัด อ่ะดูบรรยากาศก่อนเด้อ ลมพัดเย็นโชยมาแล้ว รอยน้ำท่วม เดี๋ยวเอาข้าวให้หมาก่อน นอนหลับแล้ว ครับ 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 เดี๋ยวหาข้าวให้น้องหมา ไหนล่ะข้าว ไหนข้าวหรือเปล่า แบบ ว่า ไม่รู้เลย เพราะว่า เราไม่แบบ แต่ไม่กินไม่ดี ของเหลือเยอะ มัน มันเยอะเลย กระดานน้ำก็ไม่พอ ไม่พอ ไม่พอ เยอะ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวกิน เพราะว่ามันเพราะว่าซื้อของมาแล้วเนี่ย ซื้อของไปแล้วมันก็เลยจบออกเลยเพราะว่าสั่งเพราะว่าเอาของเยอะ ของมันแพง เดี๋ยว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  อย่าเพิ่ง โอ้ยเหยียบเราหมด เฮ้ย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 หยุดหยุดหยุด นะ เฮ้ยเฮ้ย หยุด หยุด โอ้โหแย่งกันแล้วเนี่ย เวลากิน เวลากินจะแย่งกันแล้ว อ่า
อย่าแย่งกัน กินด้วยกันป้าผู้อาหารเต็ม นะเอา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 หยุดหยุดหยุด นะครับนะเราก็จะไปกินข้าว นะครับทีนี้เอาข้าวให้น้องหมาก่อน นะครับ เดี๋ยวลุงหมาก็จะกินข้าวแล้วก็ไปทำงานต่อนะครับ ไปขนไม้ขนอะไรไป นะครับ นะครับเดี๋ยวลุงหมาก็จะกินข้าวก่อนนะครับ กินข้าวแล้วก็จะไปทำงานต่อนะครับ ข้าวก่อนเด้อ วันนี้ก็บรรยากาศดีๆครับลมพัดจ้อยๆ นะครับเดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อน นะครับ นะครับเดี๋ยวลุงหว่างก็กินข้าวแล้วก็จะไป ทำงานต่อนะครับ ลมเย็นโชยมา น้องหมาก็กินข้าวอิ่มแล้วล่ะ ไม่รู้จะกินข้าวตรงไหนดีแล้ว เอฟ ซี กินอยู่ด้านบนนี่แหละ อยู่ด้านบนนี่แหละ เอฟ ซี ครับลุงหว่างก็จะกินข้าวนะครับ กินข้าวแล้วก็เสร็จแล้วก็จะไปทำงานต่อนะครับ วันนี้ก็มา ตันน้ำไว้นะครับ ตันน้ำไว้ก่อนนะครับเพราะว่าวันนั้นฝนตกแรงนะครับน้ำท่วมคันนาทะลุ นะครับ ก็มากินข้าวกันเลยนะครับวันนี้กินข้าวแกงเห็ดนะครับ แกงเห็ดด้วย แกงเห็ดแกงเห็ดนะครับ โอ้มีแต่หญ้า มาเด้อ ครับอันนี้ก็เห็ดเริ่มออกเยอะแล้วนะครับแต่ว่าลุงหว่างไม่ได้ไปหานะครับ นะ แล้วก็ เลยนะครับ โอ้ยบรรยากาศก็ดีดีครับ นี่ บรรยากาศก็ดีดี มาแล้วครับกินข้าวกินน้ำด้วยกันนะเอ้ย ดีทุกคนนะครับสวัสดีนะครับ กินข้าวกินน้ำนะครับ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วก็เราก็จะไป ทำงานนะครับ น้องมาก็กินอิ่มเรียบร้อยแล้วล่ะครู นอนเอดีอาราดอยู่บัดนี้ อืม เดี๋ยวเรากินข้าวครับ นะครับกินข้าวกินน้ำนะอยู่ดีมีกันเออ เวลามาถึงก็อย่าให้เจ็บได้ให้ปวดนะให้อยู่ดีมีแรง มีความสุขมีความเจริญ อายุมั่นขวัญยืน เฮงๆปังๆรวยๆตลอดปีตลอดไปเลย อืมลุงหว่างไม่ได้ไปเอา เดี๋ยวลุงหว่างไปเอามาแขวนก่อนนะครับ ลุงหว่างไปเอามาแขวนมามาจับก่อนเด้อ เดี๋ยวลุงหว่างไปเอามาแขวนนะครับ มาแขวนมะเขือ เดี๋ยวลุงหว่างไปเอามาแขวนก่อนนะ อึบ อึบว้าว นี่นะครับเอามาแขวงมากิน กับแกงเห็ดนะครับ มากินข้าวกันต่อเลย ครับแล้วก็มาอยู่ที่นาที่สวนนะครับก็บรรยากาศก็แบบนี้แหละ ดีๆนะครับสงบสงบเสงี่ยมนะครับ สงบเสงี่ยมนะครับบรรยากาศดีๆ นี่ก็มะเขือพวงนะครับอร่อยอร่อย ปลูกแบบธรรมชาตินะครับ นี่ก็ลุงหว่างปลูก ลุงหว่างว่าจะ ปลูกหลายๆต้นอยู่ ลุงหว่างปลูกแค่สองต้นนี่ก็กินทั้งปี ถ้าถึงสิบต้นอ่ะ ได้กินหลายๆครอบครัว เนี่ยกินดิบก็ได้ แล้วนึ่งก็ได้ นี่ก็เห็ดละโงกเห็ดตาบ เห็ดหลายชนิดนะครับ เห็ดตาบเขาเรียกว่าเห็ดอะไรเนาะ ภาษาไทยเขาเรียกว่าเห็ดอะไรเนาะ เห็ดตาบ เห็ด เห็ดอะไร หวางก็ลืมแล้วอ่ะ อืม